และนี่ก็คือน้องไกด์ของเรา เป็นฮัสกี้ไกด์ที่น่ารักมากๆ ทุกคนวันนี้เราจะพามาดูหมู่บ้านลึกลับ ท่ามกลางหุบเขาเอลฟ์ ที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักหมู่บ้านซาสเฟ หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ในการเดินทางไปหมู่บ้านซาสเฟนะคะ เราจะต้องเริ่มเดินทางจากสนามบินซูริกค่ะ ไปที่เมืองเวส เราจะไปต่อรถบัสกันที่นี่ค่ะ เพื่อขึ้นไปยังหมู่บ้านซาสเฟ เป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาทางตะวันตกตอนใต้ของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ และนี่คือรถไฟชั้นหนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เราจะใช้เดินทางกันค่ะ จะมีความกว้างขวางมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถชมวิวผ่านหน้าต่างได้เลยนะ ซึ่งวิวของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็จะสวยมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้นั่งอยู่บนรถไฟชั้นหนึ่งนะคะของที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งก็อยู่แถวแถวทูนสเปียสแถวแถวนั้นค่ะ ก็จะให้ดูว่าบรรยากาศของชั้นหนึ่งอ่ะมันดีกว่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าคนน้อยเงียบ ที่นั่งก็กว้างนะคะ แล้วก็ที่เก็บกระเป๋าก็เยอะกว่า เราก็มาดูวิวของชั้นหนึ่งกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเมืองวิสแล้วนะคะ วี ไอ เอส พี วิส คือเรานั่งรถบัสนะจะไปซาสเฟค่ะ อันนี้ก็สามารถใช้ Swiss Travel Pass ได้เหมือนกัน แล้วก็ที่เก็บกระเป๋าอยู่ด้านล่างค่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศของรถบัสค่ะ บรรยากาศของที่เมืองวิสค่ะ รถบัสออกตรงเวลามากเลยนะ สิบเอ็ดโมงสิบสี่นาทีเป๊ะคือแบบออกเลย เราจะมุ่งหน้าไปที่เมืองซาสฟีนะคะ นั่งรถบัสก็ประมาณ ห้าสิบสอง นาทีค่ะ
ตลอดการเดินทางด้วยรถบัสนะคะ เราสามารถชมวิวบรรยากาศของภูมิประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้ด้วย ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเทือกเขาที่มีความสวยงามสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ที่อยู่อาศัยของคนที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะสร้างกันตามไหล่เขานะ ซึ่งดูสวยงามแล้วก็แปลกหูแปลกตามากๆเลย และตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเมืองซาสเฟแล้วค่ะ เนื่องจากเมืองซาสเฟนะคะ ตั้งอยู่บนเทือกเขานะคะ ในการเดินทางด้วยรถบัสเนี่ยเราก็จะต้องขึ้นไปนะคะ ซึ่งถนนเนี่ยก็จะมีความชันมากเลยนะคะ เมื่อเริ่มขึ้นมาข้างบนแล้วเราจะสังเกตเห็นได้ว่าอากาศที่นี่เริ่มเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าก็เริ่มมีหิมะเริ่มมาปกคลุมแล้ว สวยมากๆเลยค่ะ มันเหมือนในการ์ตูนวันคริสต์มาสที่เราดูกันตอนเด็กๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นสถานีรถบัสนะคะ ที่ใกล้กับเมืองซาสเฟแล้ว เราจะเห็นเด็กๆแต่งตัวกันออกมาเล่นหิมะด้วยนะ ดูสนุกมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เมืองซาสเฟแล้วนะคะ ก็เป็นเมืองเล็กๆน่ารักนะ ก่อนที่จะถึงเซอร์มัทค่ะ ตอนนี้ก็อุณหภูมินะคะ ก็ติดลบแหละ จนแบบหิมะตกนะ เรามารู้จักเมืองเล็กๆน่ารักชื่อว่าเมืองซาสฟีกันนะคะ ก็เมืองนี้ค่ะ เป็นเมืองที่เขาก็นิยมมาเล่นสกีนะ แล้วก็ high season ของเขาก็คืออยู่ที่หน้าหนาวนะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่แบบดูเงียบๆค่ะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่หนึ่งองศานะ สำหรับธันวาคม อันนี้วันที่หกธันวาคมค่ะ คนที่จะมาที่นี่นะคะ แนะนำนิดนึงถ้ามาหน้าหนาวเนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือในเรื่องของรองเท้า เพราะว่ามันจะมีหิมะเห็นไหมคะ หิมะมันจะเยอะมาก ทีนี้คือถ้าเกิดสมมติว่ารองเท้ามันไม่ดี มันก็จะชื้นเข้าไป แล้วก็ทำให้ลื่นได้ด้วย ส่วนพวกรถไฟรถนะคะ เป็นรถไฟฟ้า เราสามารถเรียกรถไฟฟ้าได้ค่ะ เป็นรถแท็กซี่ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น Main Street นะคะ ของที่เมืองแซดเฟนะคะ เมืองก็จะแบบเล็กๆเงียบๆนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครมาหน้าหนาวนะ เขาก็จะมีพวกชุดเสื้อผ้ากีฬา Winter Sport เอาไว้ขายเต็มเลยนะคะ
แม้ว่าเมืองซาสเฟจะเป็นเมืองที่มีความน่าหลงใหลและก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ แต่ก็ยังเป็นเมืองที่ไม่เป็นที่รู้จักมากนักสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยค่ะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าบรรยากาศของที่นี่นะคะ ก็จะมีความสงบมากๆเลยค่ะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนอย่างแท้จริง แล้วก็ใช้เวลาสัมผัสวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เมืองซาสเฟเหมาะสำหรับการมาเที่ยวในช่วงฤดูหนาวนะคะ หรือประมาณกลางเดือนธันวาคม ที่นี่ก็จะมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าผู้คนเนี่ยก็จะนิยมมาเล่นสกีและทำกิจกรรมด้วยกัน และแม้ที่นี่จะเป็นเมืองเล็กๆท่ามกลางหุบเขานะคะ แต่ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายให้พวกเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรม หรือแม้แต่โรงแรมห้าดาวก็มีด้วยนะคะ
ตรงนี้ก็คือ Aqua Alarin นะคะ ที่เป็น wellness ของเมือง ซึ่งก็จะเป็นแบบสาธารณะ แล้วก็ต้องเสียค่าเข้านะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำ มีทั้งเครื่องออกกำลังกาย แล้วก็จะมีพวกสปาซาวน่าด้วยค่ะ ก็ดีเลย แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเป็นในส่วนของ wellness นะคะ หรือว่าที่นี่เขาเรียกกันว่าสปาซาวน่าเออหรือว่าที่เราเรียกกันว่าสปาซาวน่าเนี่ย มันก็จะเป็นยูนิเซ็กซ์นะคะ รวมทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง แล้วก็ต้องไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยค่ะเขาอนุญาตให้ใส่ชุดว่ายน้ำก็แค่เฉพาะที่เราลงสระว่ายน้ำเท่านั้นเอง ต้องใช้ความกล้านิดนึงนะ ตอนนี้อยู่ที่ Hotel Alarin ที่เมืองซาสเฟนะคะ โอ้โห โรงแรมนี้น่ารักมาก ๆ เลยอะเราอยู่ที่ชั้น สี่ นะคะ เห็นว่าโรงแรมนี้ก็มีประมาณ สามสิบ กว่าห้องเอง ตั้งแต่เดินเข้ามานะ ก็จะมาดูแบบในในเรื่องห้องของเขานะคะ มีที่เก็บกระเป๋าอะไรเรียบร้อย แล้วก็มีบรรยากาศความเป็นแบบว่าบ้านๆพื้นเมืองอบอุ่นน่ารักนะคะ อันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำนะ ก็คือ basic ค่ะ แต่ว่าที่ว้าวก็คือเป็นอ่างอาบน้ำคำถามคือ เอ๊ะ มันอาบแบบว่าโป๊แบบนี้ได้จริงไหม ถ้าเกิดได้จริงนะโอ้โหบรรยากาศดีมาก คือเราสามารถ take view ได้แบบเลิศมาก ๆ เลย ถ้าเรามองออกไปข้างนอกอะค่ะ ก็จะเห็นเป็นหมู่บ้านนะคะ ซึ่งซาสฟีเนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆ น่ารัก แล้วก็ยังใช้เป็นรถไฟฟ้านะคะ ที่นี่คนอาจจะยังรู้จักน้อยอยู่ เพราะว่าจะชอบไปที่เมืองเซมัตมากกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องนอนนะ อันนี้มันจะแบบมีความเหมือนแบบ studio room มากกว่านะ มากกว่าที่จะเป็นโรงแรมอะค่ะ เพราะว่ามันมีแบบสัดส่วน แล้วก็แทนแทนนี่นี่คือเป็นจุดที่แบบเราสามารถเดินออกไปชมวิวได้ อ่า เปิดอย่างนี้ออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ก็หิมะตกค่ะ เพราะตอนนี้เป็นเดือนธันวานะ วันที่ หก ธันวา แต่ว่าอากาศก็สดชื่นดี หิมะตกเข้ามาถึงระเบียงเลย นี่คือวิวนะคะที่เราจะเห็นกันวันนี้เต็มๆนะคะ ก็หน้าหนาวท้องฟ้าเนี่ยเป็นสีฟ้าสดใส เป็นสวรรค์ของคนถ่ายภาพเลย เราก็จะเห็นเป็นแบบพวกโรงแรมนะคะ เป็นชาเล่ทำจากไม้ ก็จะแบบมีความแบบอบอุ่นนะคะ ตามสไตล์ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในห้องนอนกันต่อ อืมห้องนอนเตียงดูนุ่มนิ่มน่านอนนะคะ สีสันอะไรสวยงาม แล้วก็มีส่วนของโต๊ะที่แบบเขียนหนังสือทำงานนะ แล้วก็มีความเป็นแบบเหมือนแบบ สไตล์ห้องเป็นจั่วคล้ายๆห้องใต้หลังคานะคะ feel คล้ายๆแบบนั้น แล้วก็จะเป็นส่วนแบบ เอาจริงๆมันเหมือนเป็นแบบห้องที่บ้านเป็น living room อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ตอนนี้อยู่ที่รถ electric car นะคะ แล้วก็อยู่กับเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวค่ะ อันนี้เป็นรถที่เราใช้นะคะ เราก็นั่งแบบค่อนข้าง <laughs> adventure นิดนึง นี่ขนแบบนี้เลย So we are in Saas-Fee.
Yes.
Okay, and we use the electric car going to our hotel.
Yes, and going to the husky trekking.
Oh, that's nice. Okay. เดี๋ยวดูวิวกันนะคะ อันนี้คือแบบเจ๋งมากเลยอะรถอะ
ในเมืองซาสเฟนะคะ เราจะเห็นรถไฟฟ้าคันเล็กๆ น่ารักแบบนี้ตลอดทั่วทั้งเมืองเลยค่ะ ซึ่งรถคันเล็กแบบนี้ล่ะค่ะ ก็จะทำให้เราสามารถเดินทางได้สะดวกมากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่บ้านที่มีลักษณะเป็นภูเขานะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะใช้เจ้ารถคันเล็กๆ แบบนี้ล่ะค่ะ ในการเดินทาง
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปทำกิจกรรมนะคะที่แนะนำนะคะก็คือรู้สึกแปลกดีเป็น Husky Trekking นะคะ ก็คือเราจะต้องไปจูงเจ้า Husky ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้เป็นยังไง เพราะว่าตอนแรกเราจะทำเป็น Fox Trail นะคะ ก็คือตามหาเจ้าสุนัขจิ้งจอก แต่ว่าโปรแกรมโดนยกเลิก เราก็เลยได้มาเป็นไอ้ตัว Husky นี่แทน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ลูกๆตามมาทางนี้ เพื่อนเราไปก่อนนะ เออโอเค เรากำลังตามไป เดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อนนะ ตรงนี้อ๋อไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ เอาตามมาตรงนี้ดีกว่า โอ้แถวนี้ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ เดินทางนี้ดีกว่า เอ๊ะเอ๊ะมีอะไรกินไหมอ่ะ
ทำกิจกรรมนะคะเป็น Husky Trekking นะคะ ซึ่ง อุ๊ปส์ Husky แต่ละตัวนี่ก็พลังแรงมากเลย เราก็มาเดินกันนะคะ แบบเหมือนกับว่าพาหมาเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆก็คือเราไม่ได้พาเขาอะเขาดึงเรามากกว่า เพราะเขาค่อนข้างจะตื่นเต้นนะคะ ได้ออกมาข้างนอก ซึ่งกิจกรรมนี้ใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดินเที่ยวชมเมืองซาสเฟนะคะ ก็สนุกดีแล้วก็แปลกดีด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ไม่เคยทำมาก่อนค่ะสิ่งที่ต้องรู้นะคะก็คือเตรียมในเรื่องของอุปกรณ์นะ เขาก็จะมีที่เชือกที่ลากให้ ซึ่งตรงนี้ก็สะดวกมากเลย เพราะว่าเขาอะคลิปเอาไว้ให้เราแล้ว ให้ตัวน้องฮัสกี้นะคะ ไม่ไปไหนไกล แล้วก็รองเท้าที่เราใส่มาค่ะ เขาก็ใส่โซ่อันนี้ให้ด้วย ซึ่งจะดีมากๆเลยคือเวลาตัวน้องเขาลากไปนะคะ ก็ไม่ล้มอะค่ะ เพราะว่ามันแบบเกาะถนนมากๆเลย
Husky Trekking นะคะจะเป็นกิจกรรมเดินชมหมู่บ้านซาสฟีในฤดูหนาวที่แปลกแต่น่ารักมากๆเลยนะคะ โดยเจ้าน้องฮัสกี้ทุกตัวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนไกด์นำเที่ยวเนาะพาเราเดินชมความสวยงามของภูเขาแล้วก็หมู่บ้านค่ะ เรียกได้ว่าเป็นไกด์ที่น่ารักที่สุดในโลกเลยนะคะ กิจกรรมนี้ก็ถือเป็นกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ เมื่อเรามาเยือนหมู่บ้านซาสฟี